สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมวีระพลการช่างเช่นเคยนะครับ ผู้ดำเนินรายการแล้วก็ดำเนินรายการแต่เพียงผู้เดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำอันนี้กันครับ พา เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ มือใหม่หลายๆคนนะครับ ประกอบเฟืองท้าย yamaha fino กันนะครับ เดี๋ยวพาประกอบเลยครับ อ่ะลำดับแรก นี่ครับ นี่ครับ เราใส่แกนเฟืองท้ายกัน ฟีโน่สวิงอาร์มแกนยาวนะครับ แกนล้อยาว มีรุ่นแกนยาวแกนสั้นนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไป นี่ เสร็จแล้วนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็ใส่อะไรต่อ นี่ครับ ใส่ตัวนี้ ใส่แผ่นโค้งนี้ก่อน แผ่นโค้งนี้ครับ นี่ใส่เฟืองชุดนี้เข้าไปก่อน น้ำมันเฟืองท้ายจะให้ดีต้องเติมเบอร์แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับ ยิ่งหนืดยิ่งดี อย่าเปลวน้ำมันเครื่องเติมนะ ถ้าเติมแก้ขัดมันก็เติมได้อยู่หรอก แต่ว่าไม่ดีครับ ใส่เฟืองตัวนี้เข้าไป มันจะเป็นเฟืองสองชั้น เฟืองตัวนี้กับเฟืองตัวนี้ต้องใช้ไฮดรอลิกอัดออกนะครับ ที่เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนกันตัวนี้ เขาไล่เฟืองท้ายกัน นี่ครับ เราก็ใส่แผ่นโค้ง มันจะโค้งเหมือนตูดกระทะนี่เห็นไหม โค้งในลักษณะนี้ ให้เราหงายฝั่ง ฝั่งอะไรขึ้น ฝั่ง เอาฝั่ง เอาฝั่งตูดกระทะลงข้างล่าง นะครับ เฟืองตัวนี้มันจะมีฝั่งมีจุดกับฝั่งไม่มีจุดนะครับ ไม่รู้ว่ารถมันเคยถูกรื้อมาหรือเปล่า แต่ผมก็พยายาม ใส่ตอนที่ผมยึดตามที่ผมถอดออกนะ นี่ผมจะใช้ใบหินเกียร์เกียร์มาร์กไว้นิดนึง นี่ตรงนี้ครับ จะใช้ใบหินเกียร์เกียร์ไว้นิดนึง แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ครับ แล้วก็ใส่แหวน ใส่แหวนแผ่นบางลงไป ปึ๊บ แล้วก็ใส่ มันจะมีแหวนบางกับแหวนหนานะ ให้เอาให้เราเอาแผ่นนี้ลงไปข้างล่าง นี่ปึ๊บ เสร็จแล้ว ใส่บูท นี่ เสร็จแล้ว ไม่ต้องทากาวนะครับ เราขัดชิ้นงานให้สะอาดนะครับ ใช้ ใบเลื่อยขูดประเก็นออกให้หมดนะครับ ประเก็นเก่า แล้วเราก็ เราก็วางแผ่นประเก็นใหม่เข้าไปเลยครับ วางแผ่นประเก็นใหม่เข้าไป ปึ๊บ ลูกปืนเฟืองท้ายตรงนี้เป็นเบอร์หกสามศูนย์หนึ่งนะ ฝั่งนี้หกสามศูนย์หนึ่งแต่ลูกปืนแกนล้อเนี่ยผมจำเบอร์มันไม่ได้ แต่ถ้าเราถอดออกมามันเป็นฝายางมันจะมีเบอร์บอกอยู่รุ่นเนี้ย ลูกลูกที่มันอยู่เล็กลูกเล็กที่อยู่ตรงเนี้ยหกสามศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ลูกที่อยู่ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเบอร์หก หกสองศูนย์สาม ฝั่งนี้ก็หกสองศูนย์สามเหมือนกัน นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหกสองศูนย์สามลูกปืนนี้ก็จะเป็นลูกปืนเข็ม จะเป็น part ตรงรุ่นนะครับ บ่สามารถใส่กับรุ่นอื่นได้ ทีนี้เราก็ใส่ได้เลยครับ ปิดฝาได้แล้วนะ ไม่มีอะไรแล้ว ปิดฝาเลย นี่ ก็ น็อตเนี่ยมันจะมีน็อตสั้นน็อตยาวน็อตยาว มันจะมีอยู่สองตัว ฝาครอบตัวนี้มันจะมีรุ่นฝาต่ำกับฝาสูงด้วยนะครับ ฝาต่ำกับฝาสูงถ้าเป็นมีโอตัวแรกจะเป็นรุ่นฝาต่ำ มันจะมีน็อตสั้นกับน็อตยาว น็อตตัวที่ยาวจะใส่อยู่ตรงนี้ ที่มีบูทนะครับ น็อตทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณ หกตัว ทำง่ายครับฟีโน่ แต่อะไรแพงครับ บอกเลยว่าแพงมาก ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ราคาอะไรนี่ตึงนะผมบอกให้ ข้อเสียของยามาฮ่าครับเขาจะปรับ ค่าอะไร ปรับค่าอะไรปีละประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จากที่ผมเคย ได้ยินว่าพี่ทอมเคยเล่าให้ฟังอยู่ ก็ขายอยู่สิบสามนิวตันนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับ ทีนี้ผมก็จะไล่ เดี๋ยวรอบบ่ายเอาเสื้อสูบไปคว้านนะครับทำได้วันละนิดละหน่อยครับ เสร็จชุดนี้แล้วก็น่าจะ ต้องคัดกรองแล้วล่ะครับ รถที่มาซ่อมกับผมนี่มันต้องคัดกรองแล้วไม่ไหว บางคันก็เสื่อมสภาพหนักมาก เช่นคันนี้ครับ รถคันนี้เสื่อมสภาพหนักมาก ใส่ถูกทางไหมเนี่ยสปริงขาตั้งคู่เนี่ย ไม่ถูกอีก เสร็จจากนี้ก็คงต้อง รอกันครับประกอบเอียงก็ได้หลายดอก ต้องเอาเสื้อไปคว้านก่อน มาใส่ชุดมัดไฟต่อครับ ชุดมัดไฟต่อแล้วก็ใส่ชุดแท่นเครื่องก่อน นี่ใส่ชุดแท่น แท่นยูนิแท็กตรงนี้ก่อน ใส่ชุดนี้ต่อครับ พอแล้วเด้อ เดี๋ยวมันจะไม่ใช่เป็นคลิปประกอบเฟืองท้ายครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน สำหรับวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูนะ ปลายฝนต้นหนาว ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ